แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายปลายปีของ GDH กันแล้ว ภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่รุ่นพี่ส่งกำลังใจให้อย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นพี่จริงนะ
เห็นหลาย ๆ คนบอกว่าดูวิมานหนามแล้วเหมือนกับนั่งรถไฟเหาะแต่เก่งว่าภาพยนตร์เรื่องต่อไปของ GDH เนี่ยยิ่งกว่ารถไฟเหาะตีลังกาอีกครับ เดี๋ยวก็ผีเดี๋ยวก็ฮาต้องดูจริง ๆ นะ
อ่ะ พี่โหมก็มา
ฟาดฟันกันมามากพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป have fun กับ 404 สุขีนิรันดร์ RUN RUN กันค่ะ
พี่ทองคำก็มี
ถึงเวลาแล้วนะที่ทุกคนจะไประเบิดเสียงหัวเราะกับ 404 สุขีนิรันดร์ Run Run นะครับผมแล้วก็รอดูว่าเป็นไงครับ
อ้าว แล้วคนนี้ สวัสดีครับ พี่เม่งจู
เราดูหนังเรื่องหลานม่ากันเสียน้ำตากันไปเยอะแล้ว ทาง GDH ก็หาหนังที่สนุกสนุกได้มาหัวเราะกันอีกนะคะ จากภาพยนตร์เรื่อง 404 สุขีนิรันดร์ RUN RUN ค่ะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ
และนี่คือเหล่าน้องใหม่ที่จะมารับไม้ต่อจากพี่ๆ พวกเขาจะมาสร้างความบันเทิงส่งท้ายปลายปี ในหนังที่มีชื่อว่า
Yo เยี่ยว นักรบเป็นแกง Yo 1 2 3 let's go 404สุขีนิรันรัน04สุขีนิรันรันสี่สุขีนิรันรันสุขีนิรันรัน ขีนิรันรัน นิรันรัน รันรัน รัน รัน รันรัน ขีนิรันรัน สุขีนิรันรันสี่สุขีนิรันรันสี่สุขีนิรันรัน404สุขีนิรันรัน
จำชื่อหนังของพวกเขาไว้ให้ดีๆ 404 สุขีนิรันดร์ Run Run 28 พฤศจิกายนนี้เจอกัน